ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
ตอตาชิมยามิงกะลาบาชิน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการภาษาพม่าชุดที่3ไปเที่ยวกันเถอะ เที่ยวกันเถอะ มาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันชุติมาชูรอด เป็นผู้ดำเนินรายการ กับคุณโกอาวอาว
မင်္ဂလာပါคุณชุติมาโตตาชิมยาမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ
มิงกะลาบาชิน คุณ
ကြစို့ဆိုတဲ့မြန်မာဘာသာတတိယအတွဲนะครับ
แปลว่า ภาษาพม่าชุดที่3ไปเที่ยวกันเถอะ
ครับผม
คำว่าไปเที่ยวกันเถอะลอง อีกทีได้ไหมคะแปล
ตัวเลจาซุ
ตัวแลไปเที่ยว
ครับผม
จาโซ กันเถอะ
กันเถอะไปด้วยกันกันเถอะ
ได้เลยงั้นเราไปด้วยกันนะคะหลังจากที่เรา
ครับผม
ไปที่โรงแรม ไปจองห้อง ถามค่าห้อง ได้ เตาะ ได้กุญแจมาแล้ว
ได้กุญแจมาแล้ว
ได้หมาย
แจมาแล้ว
เลขห้องมาแล้วด้วย
ครับผม
ห้องอะไรนะคะ
ห้อง
number
เลงาเลครับ454ครับ
454เลงาเลอ่ะเราก็ถือกุญแจไปยังห้องพัก ในโรงแรมพอเปิดประตูห้องเข้าไป ทุกคนล่ะค่ะ ดิฉันเชื่อว่า จะมอง สำรวจในห้องก่อนว่า ห้องพักเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราก็จะมองไป ยังเตียงนอน ไปที่ผ้าห่มไปที่หมอน งั้นเรามาดูศัพท์เหล่านี้กันดีไหมคะ
ได้เลยครับ
คำแรก
เอาอะไร เอาอะไรก่อนดีครับ
เอา สิ่งใหญ่ๆดูเตียงก่อนว่าน่านอนหรือเปล่า
เตียงนะครับ เตียงนี่เรียกว่ากระเดงครับ
กระดีน
กระเดง
แล้วที่นอนล่ะคะ เอกยา
ครับผม
เอกที่แปลว่านอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอกยา ง่าย แล้วผ้าปูที่นอนล่ะคะ
ผ้าปูที่นอนนี่เอยาเคน
เอกยาเคน
ครับผมเคนที่แปลว่าปูครับ
ปูอ๋อผ้าปูที่นอนอ๋อผ้าปูที่นอน เอกยาเคน คุณผู้ฟังออกเสียงได้ไหมคะเอกยาเคน
เอยาเคน
เอกยาเคน แล้วถ้าหนาวอยากได้ผ้าห่มล่ะคะ
นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ เวลาหนาวนะครับ เวลาหนาวหนาวเราต้องมีผ้าห่มนะครับ
ค่ะ
ซาวครับ ซาว
ซาว
ครับผม
ซาว นะคะ ในห้องเนี่ยเราเข้าไปถึงมันร้อนนะคะ ต้องเปิดแอร์ก่อนเลยแอร์ภาษาพม่าเรียกว่าอะไรคะ
เรียกได้สองอย่างนะครับ เลเอเซ ซึ่งแปลว่า เครื่องทำลมเย็น หรือทับศัพท์เลยก็ได้ครับ แอร์กอน
แอร์คอ
แอร์กอน
แอร์ไม่ condition ไม่ต้องใช่ไหม air con
ส่วนใหญ่จะ
แอร์คอน
ส่วนใหญ่จะเอาศัพท์สั้นๆนะครับ
นะคะแอร์คอน
แอร์กอน
ก็ air con ก็ง่ายนะคะ air con แล้วอีกคำเมื่อกี้อะไรนะคะเล
เลเอเซ
ที่แปลว่าลมใช่ไหมคะ
เลที่แปลว่าลมครับ
เอที่แปลว่าเย็น
ครับผม
ลมเย็นแล้วก็เซตเครื่องเหรอคะ
เครื่อง
ลมเย็น
ครับผม
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะเลเอเซ ลองออกเสียงอีกทีนะคะเลเอเซแปลว่า
เลเอเซ
เลเอเซ
ครับผม
แปลว่า air con นะคะแล้วถ้าเกิดเราแพ้แอร์เราไม่นอนห้องแอร์ ห้องพัดลมจะเรียกว่าอะไรคะ
ถ้าจะเราจะ
จะเรียกว่าอะไรคะ
ถ้าเราจะขอพัดลมมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
พัดลมเรียกว่า ปังกา
ปาน กา
ปังกา
ปานกา
ครับผม
ก็ไม่ยากนะคะปานกา หลังจากที่เรามองในห้อง เอาตู้เย็นล่ะคะมีตู้เย็นหรือเปล่า
ตู้เย็นนะครับ ยีเกติตา
ยีแค ติดตา
ติตานี่คุ้นไหมครับ
ติดตาต้นไม้หรือเปล่าคะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ติตาที่บทก่อนเราเรียนไปครับ
อ๋อดีขึ้นไหมติดไม่ใช่
ติตาที่แปลว่ากระเป๋าครับ ตู้ครับ
อ๋อจำได้ค่ะติดตา
เยเกติตาก็คือตู้ที่มีน้ำแข็ง ตู้ที่เย็น ก็กลายเป็นตู้เย็น
เย เยคือน้ำใช่ไหมคะแค่เยแค่น้ำแข็ง
ครับผม เยแค่น้ำที่แข็งตัวเป็นน้ำแข็งใช่ครับ
นะ ค่ะ แล้วก็เตตา อ๋อตู้ที่มีโอ้น่ารักมากเลยค่ะคำศัพท์เห็นไหมคะเราเจอคำศัพท์พม่าที่น่ารักน่ารักค่ะละ มองไปในห้องน้ำล่ะค่ะทีนี้ เราจะ เห็นว่า เอ๊ะโรงแรมนี้ให้สบู่ยาสีฟัน ยาสระผมหรือเปล่านะคะเรามาดูที่สบู่เรียกว่าอะไรคะ
ครับผม สบู่นะครับ สะเปีย
สเปีย
ครับผม
คล้ายๆคำว่าสบู่เหมือนกันนะคะ
ครับผม
สเปีย
ถ้าเป็นสบู่เป็นก้อนก็เป็นซับเปีย
สเปีย
สบู่เป็นน้ำก็ซับเปีย แต่ว่าถ้าจะ specific ก็เป็นซับเปียเยก็ได้ครับ
เติมคำว่า
เยน้ำครับผมได้ครับ
น้ำเยเข้าไป เติมคำว่า
เยน้ำครับผม
น้ำเยเข้าไป สเปียเย
น้ำสบู่
น้ำสบู่เหลวสบู่เหลวค่ะ
สบู่เหลวครับผม
อันต่อไปจะเป็นยาสระผม แชมพูสระผมนะคะ
ครับผม แชมพูสระผมนะครับ เกาโชเย
ข้าว คำนี้จำว่า แปลว่าหัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชอแปลว่าสระ
สะใช่ครับ
เยก็แปลว่าน้ำหรือของเหลว
ใช่ครับ
พอรวมกันข้าวชอเย แปลว่า
ยาสระผม
ยาสระผมอ้าว แล้วถ้าอยากได้น้ำอุ่นล่ะคะ
นะครับทางตอนเราอาบน้ำบางครั้งเราหนาวใช่ไหมครับอยากจะอาบน้ำน้ำอุ่น เยนเวครับ
เย นุเอ
เยนเว
เยนุเอ
ครับผม
น้ำอุ่น น้ำร้อนล่ะคะ
ถ้าน้ำร้อนนะครับเยปู
เยปู
เราอยากอาบน้ำเย็นนะครับ
ค่ะน้ำเย็น
น้ำเย็นก็กลายเป็นเยเอ
เอที่แปลว่าเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เอามาผสมกันกับเยเป็นเยเอ
ครับผม
น้ำเย็น ง่ายนะคะคุณผู้ฟังลองสังเกตดูไหมคะว่า คำศัพท์พม่า เอา คำศัพท์พม่า เอาคำมาต่อกัน น้ำถ้าน้ำเย็นก็ต่อกันไปเลยว่าเยบวกกับคำว่าเย็นคือเอเป็นเยเอ น้ำร้อน เยบวกกับคำว่าปู่ที่แปลว่าร้อนก็เป็นเยปู่ นุเอ ก็เยนุเอแล้วน้ำแข็งล่ะคะ มีไหมคะ
น้ำแข็งนี่เยแก
เยแค่
ครับผม
อ๋อที่เยแค่ติดตา
ใช่ครับ
น้ำแข็งในตู้
น้ำแข็งในตู้เย็นนะครับ
เย็นโอ้ดีจังเลยค่ะ ต่อไปถัดไปต่อไปถัดไปอีกนิดนึงเราต้องมองหากระดาษทิชชู่ กระดาษ
ครับผมกระดาษทิชชู่ทิชชู่ก็ ศัพท์ตรงตัวเลยก็ได้ครับทิชชู่
ทิช
หรือถ้าเป็นศัพท์ของพม่าก็กลายเป็นแซกู
เซกุ
ครับผม
ยังใช้ซิกูซิกูก็ได้ใช่ไหมฮะถ้าถามหาซิกู
แซกูได้ครับ บางครั้งบางคนใช้สองอันรวมกันทิชชู่แซกู
ทิชชูเซกุ
ครับผม แต่ทิชชู่ก็ได้ครับ
ดี นะคะ หวีล่ะคะ
หวีนะครับเสริมหล่อเสริมสวยนะครับ B
บี
B
บี บางโรงแรมนะคะเขาก็จะเตรียม บางทีเราไม่ได้ซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันแต่โรงแรมใหญ่ๆเขาก็จะมีให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะนั้นแปรงสีฟันเรียกว่าอะไรคะ
ครับ แปรงสีฟัน ตัวไตตา ตัวไตตา
ตัวแลบลิ้นหรือเปล่าคะ
ตัวไตตาแลบลิ้นครับ
แลบลิ้นก็คำเดียวกับคำว่าไปใช่ไหมคะ ตัว
ใช่ครับใช่ครับ
แปลได้สองความหมายนะคะคุณผู้ฟังคะ ตัวแปลว่าฟันก็ได้เป็นกริยาแปลว่าไปนะคะ
ได้ ใช่ครับ
ใต้
ใต้ที่แปลว่าถูครับ
ถูนะคะใต้ถูแล้วตาลล่ะคะ
ตานี่คือเป็นแบบ แท่งอะครับ
เป็นแท่งๆนะคะสามคำรวมกัน ตัวใต้ตาล
ไม้แท่งไม้ถูฟัน
ไม้ถู
ไม้แท่งไม้ถูฟัน
ไม้ถูฟันแท่งที่ถูฟัน
ไม้แปรงฟันนี่แหละครับ
ก็คือแปรงสีฟัน
ครับผม
ค่ะ
นะคะแปรงสีฟันโอ้น่ารักเนี่ยบทนี้น่ารักไปเที่ยวนี่สนุกนะคะ
ครับผม
แล้วยาสีฟันล่ะคะ
ยาสีฟันนะครับเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับเปลี่ยนแค่คำเดียวครับ
ค่ะ
ตัวได้ได้เซ
ตัว แปลว่าฟันใต้ก็ที่ถู
เซ
เซ่อ๋อบทที่ไปหาหมอเซ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แปลว่ายานี่
แปลว่ายาครับใช่ครับ
งั้นก็ยาถูฟัน
ยาถูฟัน
เหรอคะโอ้เหมือนประเทศเหมือนภาษาไทยเลยค่ะยาถูสีฟันนะคะ
ครับผม
อีกคำหนึ่ง ผ้าเช็ดหน้ามีไหมคะ
มีครับมีครับ ผ้าเช็ดหน้านะครับ เมียนหนา เต้าปะวา
เมียดหนา
เมียนหนา เต้าปะวา เมียนหนานี่คือหน้านะครับ เมียนหนานี่คือหน้านะครับ
เมียดนาค่ะจำได้แปลว่าหน้า
เต้าปะวาเต้าหมายความว่าเช็ด
โต๊ะ เช็ดโต๊ะ
ปะ ครับผมและปะวาคือผ้าผืนหนึ่ง
ปวา ปวา
ปะวาครับผม
รวมกัน
เป็น
เมียด
เมียนหนาเต้า
โต๊ะพวา
สถานีวิทยุศึกษา
เมียดนาโตะปวา คำว่าเมียด เป็นเสียงกัด
ใช่ครับเป็นเสียงกัดครับมันเป็นเสียงที่อาจจะออกยากนิดนึงนะครับเมียนะครับเมีย มีเสียงกัดคล้ายๆกับที่เราพูดไปเมื่อกี้ซับเปีย ซะเปียมันเป็นเสียงกัดเสียงสั้นนะครับ
อ๋อสะ
ซะ เปีย
สะ
ไม่ใช่ซะยาวๆนะครับซะ
ฮะสะ
เปีย
สะเปีย
เมีย
เมีย
นา
นา
ครับผม
นาก็นา
ครับผมนา
ตก
นะครับเสียงจมูกเสียงจมูกนิดนึง
แลบลิ้น นา
นา
คำว่าตกก็แลบลิ้นนะคะ
โต๊ะแลบลิ้นครับ
ตก ตกปวา
แล้วก็ปะวาก็ปะวา
เสียงที่ ปะสั้นนิดหนึ่งนะคะปวาแปลว่า
ครับผม
ผ้า
ผ้าเช็ด
เช็ดหน้า
เป็นผ้าผืนนะครับปะวาคือแผ่นผ้านะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับพยายามหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมียหนาโต๊ะปะวา
เมียหนาตกปวา
ครับผม
โอ้ได้ค่ะ แล้วถ้าผ้าเช็ดตัวล่ะคะ
ผ้าเช็ดตัวนะ
สำคัญมากเลย
ไม่มีนี่ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โก โต๊ะปะวา
โก โกที่แปลว่าร่างกาย
ร่างกายใช่ครับ
จำได้ตอนที่เรียนเรื่องเกี่ยวกับไปหาหมอ
อ๋อครับ
แล้วถามว่าโกบูโกบูลาตัวร้อน
โกปูลาตัวร้อนไหม
ตัวร้อนไหม
นะครับ
โกบูลา
โกปูลา
โกหรือกายาหรือร่างกายจำง่ายนะคะโกภาษาพม่าแปลว่าร่างกายโตะ เช็ด ปะว่าผ้า
ครับผมอีกทีนะครับ
รวมกัน
โกโตปะวะ
แปลว่าผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว เกี่ยวกับอาหาร ในบทที่แล้วเราเรียนไปแล้ว
ครับผม
มีอาหารเช้าเรียกว่าอะไรนะคะ
ครับเดี๋ยวผมทวนอีกทีนะครับ
ค่ะ
อาหารเช้ามันเนซา อาหารเที่ยงนี่เลซา อาหารเย็นซา อาหารดึก ของโปรดผมเลยครับ ญาซา
ญะสา
ครับผม
โอ้ไม่ละค่ะตอนดึกขอแค่ เลเนสาเน เลสา ตอน
นี่แหละซา
เนเลสา
อาหารเที่ยง
ตอนกลางวันหนักๆแล้วกันนะคะหนักๆแล้วกันนะคะ
ครับผม
แล้วมื้อค่ำก็ผลไม้แล้วกัน จะได้ไม่อ้วนค่ะ ต่อไปคุณผู้ฟังลองมาฟังบทสนทนา เกี่ยวกับการขอของที่จะใช้ในห้องของโรงแรมดีไหมคะ ว่าเราต้องไปที่จะขอสิ่งของจากพนักงานที่โรงแรมนะคะ
ခေါင်းအုံးတစ်လုံးထပ်ပေးပါ
ขอหมอนอีกหนึ่งใบครับ
ရပါတယ်ရှင်။
ได้ค่ะ
ဒီအခန်းသိပ်အေးတယ်နော်ဒီအခန်းသိပ်အေးတယ်နော်
ห้องนี้เย็นมากเลยครับ
စောင်တစ်ထည်ပေးပါဦးနော်
ขอผ้าห่มอีกผืนหนึ่งด้วยนะครับ
ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်။
ค่ะได้ค่ะ มีน้ำอุ่นไหมครับ
ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ်။
ค่ะมีค่ะ
ဘာလိုသေးလဲရှင်။
ต้องการอะไรอีกไหมคะ
မရှိတော့ပါဘူး
ไม่มีแล้วครับ
ကျေးဇူးပဲ
ไม่มีแล้วครับ
ကျေးဇူးပဲ
ขอบคุณครับ
ဟုတ်ကဲ့ပါ။လိုတာပြောပါနော်။
ค่ะ ถ้ามีอะไรก็บอกได้เลยนะคะ
ကော်ဖီတစ်ခွက်ရမလားကော်ဖီတစ်ခွက်ရမလား
ขอกาแฟหนึ่งถ้วยได้ไหมครับ
ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်။
ค่ะได้ค่ะ
လာပို့ပေးပါမယ်။
เดี๋ยวมาส่งนะคะ
ခဏလေးစောင့်ပါနော်။
รอสักครู่นะคะ คุณผู้ฟังคะ จากบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้ เราลองมาดูว่าเราจะจำประโยคอันไหนไว้ใช้ได้บ้างนะคะ เป็นประโยคง่ายๆ อย่างเช่นประโยคแรก ก้าวโอ้ง ตะโล่ง ทัดเป้บา ทัดเป้บา คำลงท้ายด้วยคำว่า เป้บา เป็นการขอนะคะ ก้าวโอ้ง แปลว่า หมอน ตะโล่ง หนึ่งใบ ทัด แปลว่า อีก เพราะฉะนั้นคำที่เอาคำนามอะไรก็ได้มาไว้หน้าเป้บา ก็จะแปลว่า ขอสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น เยเป้บา
ครับผม
แปลว่า ขอน้ำ
ใช่ครับ จะใช้กับเยก็ได้ จะใช้กับของใช้ในห้องน้ำก็ได้ จะใช้กับของใช้ในห้องน้ำก็ได้ ตัวไต้ตาเปบา
แปรงสีฟัน ขอแปรงสีฟัน
ครับผมขอแปรงสีฟัน
นะคะ น้ำเย็น
ยีอีเปบา
น้ำร้อนล่ะคะ
เยปูเปบาแต่ว่าตรงนี้ผมขอแทรกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เยปูเยเอนี่คือเป็นน้ำ มันไม่มีคอนเทนเนอร์ใช่ไหมครับ ไม่มีสิ่งที่ต้องใส่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะเติมคำว่าแควแก้ว
แก้ว
เยเอตะแควเปบา
ตะแคว อ๋อ ก็คือเขาจะได้ทราบว่าขอหนึ่งแก้ว
เขาจะได้ทราบว่าขอหนึ่งแก้วขอน้ำดื่มไม่ใช่น้ำเย็นเอา
ขอหนึ่งแก้ว ค่ะ ดื่ม หรืออย่างที่บอกว่า coffee ตะแควยะมาลา
ยะมาลานี่เป็นอีกศัพท์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ได้ไหม ขอได้ไหม
ได้ไหม
นะครับกาแฟตะแควะยามาลา คุณสามารถให้ผมน้ำกาแฟสักแก้วหนึ่งไหมกาแฟตะแควะเปบา ผมขอกาแฟแก้วหนึ่ง
ค่ะ
นะครับยามาลาจะสุภาพกว่าหน่อยอะครับ
ได้ งั้นเราก็จำไว้ใช้ได้2ประโยคแล้วนะคะเป้บา
ครับผม
เยเอ ตะแควด เป้บา
อ่าครับ
เยบู น้ำร้อน หนึ่งแก้วก็ตะแควด เป้บา
ครับผม
ประโยคหนึ่งจะใช้ ยะมาลา ได้ไหม นะคะ ก็ coffee ตะแควด ยะมาลา
ครับผม เดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงนะครับ
หมอน
ในกรณีที่เราอยากจะขอ drink หรือขอเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่เราไม่แน่ใจว่าเขามีนะครับเราก็ใช้คำไม่แน่ใจว่าเขามีนะครับเราก็ใช้คำว่าชีลาได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีไหม
สมมตินะครับ
ชิ
wine ตะแควะเอ๊ะขอโทษครับ wine ชีลามี wine ไหม
มีไวน์ไหม
อ่า ถ้าเขาบอกมีชีเดเราก็ขอแควเปบา
อ๋อค่ะ โอชินี่ใช้ได้เยอะเลยนะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
คุณผู้ฟังจำประโยคง่ายๆได้แล้วหรือยังคะ ประโยคแรกลงท้ายด้วยคำว่าเป้บา บาเป็นคำสุภาพนะคะขอนะคะขออะไรก็ใส่คำนามไปข้างหน้า เยเอเป้บา ขอน้ำเย็นหน่อยนะคะ ประโยคที่สองที่เราจะจำไว้ใช้ มีไหม ก็เอาคำนามมาวางไว้ข้างหน้าคำว่าไว้ข้างหน้าคำว่าชิลา เยเอชิลา น้ำเย็นมีไหมคะ เป็นการถามนะคะว่ามีไหม แล้วอีกประโยคหนึ่งที่มีประโยชน์มากและก็สุภาพมากด้วย คือยะมาลา คุณผู้ฟังก็เอาคำนามมาวางคำว่ายะมาลา เช่นคำว่าเยเอ ยะมาลา น้ำเย็นได้ไหมคะ แต่เราอยากจะขอ ต้องมีหนึ่งแก้ว ต้องมีลักษณะนาม จะได้รู้ว่าขอน้ำหนึ่งแก้ว จะได้รู้ว่าขอน้ำหนึ่งแก้ว เยเอตะเควดยะมาลา น้ำหนึ่งแก้วได้ไหมคะ หรือ coffee ตะเควดยะมาลา กาแฟหนึ่งถ้วยได้ไหมคะ เท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถพูดไม่ยากใช่ไหมคะ
ครับผม เป้บากับย่ามาลาเป็นการขอนะครับย่ามาลาจะสุภาพกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การออกเสียงครับถ้าเราถามแบบยีเดควเป้บา
โอ้
มันดุนิดยีเดควเป้บายืดยาวๆสวยๆหน่อยมันก็ฟังไพเราะครับ
ดุจัง อืม ค่อยหน้าให้หน่อยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาพูดก็ถ้าเราอยากได้อะไรก็เป็นธรรมดานะคะ พูดให้เสียงไพเราะก็จะได้ของนั้นดีๆนะคะ
ครับผม
คุณผู้ฟังคะเรามาพักที่โรงแรมก็หลายคืนแล้ว ทีนี้เราก็สนุกมากเลยนะคะ คุณโกเอาเอาเราก็จะเช็คเอาท์สักทีได้แล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
เอาสักทีได้แล้วนะคะ
ครับผมกินน้ำไปหลายแก้วแล้วครับ
จะได้ น้ำก็ขอแล้วกาแฟก็แล้ว นอนก็แล้ว เราก็จะเช็คเอาท์แล้วล่ะค่ะ เวลาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เราก็ต้องจ่ายค่าห้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่เราเคยเรียนคำว่าอาคารค่าห้องพักมาแล้วนะคะ แล้วคำถามเท่าไหร่ เบเล่าแล เราก็เรียนมาแล้วนะคะ เราจะเอาคำเหล่านี้มาผสมกันให้เป็นประโยค แล้วก็จะถามพนักงานโรงแรมว่าค่าห้องทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะถามยังไงคะ เท่าไหร่ เราจะถามยังไงคะ
ครับผม အခန်းခအားလုံးဘယ်လောက်ကျလဲ
อาคารค่ะ อาโลง อาโลงแปลว่า
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดนะคะ อาโลง อาคารเก้าจะแล
ครับผม
แปลเป็นทีละคำนะคะ อาคารห้องใช่ไหมคะ
ครับผม
อาคารค่ะ ค่าห้องพัก อาโลง
อาลงทั้งหมด
ทั้งหมด แบเล่าก็คือเท่าไหร่นะจะก็คือราคา ภาษาอังกฤษแปลว่า cost
ใช่ครับ
ลงท้ายด้วยคำว่าแล เป็นคำถาม แบเล่าแล
ครับ
นั่นเอง อีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับ အခန်းခအားလုံးဘယ်လောက်ကျလဲ
อาคารค่ะ ค่ะ อาโลง แบเล่า จะแล
ครับผม
แปลว่าค่าห้องทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วเท่าไหร่คะ
အားလုံး230,000ပါ
ตรงเต้าบา
ใช่ค่ะ
คุณผู้ฟังนับเลขได้ไหมคะ อาโล่ง เมื่อกี้เราก็ทราบแล้วว่าทั้งหมดนะเต้ง
နှစ် သိန်းနှစ်သိန်း200,000 ตรงตรงเต้า30,000ค่ะนะနှစ် သိန်းသုံးသောင်းပါ230,000ค่ะ
โอ้ โอ้
นะคะ
แพงนะคะ
ค่ะเพราะว่าเขาอาจจะใช้ทั้งหมดที่แบบค่าโทรศัพท์ค่าน้องรวมอยู่ในนั้นนะอาลงหมายถึงว่าทั้งหมดก็คือค่าต่างๆทั้งหมดนะคะ
เป็นเงินไทย ค่ะ ก็อาโล่ง
สถานีวิทยุศึกษา
นัดเต้ง
ตรงเตา
ตงเต้า
ค่ะ
ค่ะ
เต้งเต้งแปลว่าเต้งแปลว่าแสนค่ะ
ลองออกเสียงใหม่อีกสิคะ
เต้ง
แลบลิ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เต้ง
ค่ะอันนี้เป็นหลักแสนนะคะ
แล้วหลักหมื่นล่ะคะ
เต้า
ต้องแลบลิ้นด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เต้า
เป้า
เต้า
นะคะหลักพันนะคะหลักพันก็คือ ทาว
เท้าอ๋อไม่ต้องแลบลิ้น
ค่ะ ไม่ต้องแลบลิ้น
คุณผู้ฟัง
นะคะ
ลองสังเกต เสียงต่างกัน นะคะต่างกัน
ค่ะ แล้วก็หลักร้อยนะคะ ยา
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 เสียงธรรมดายา
นะคะ แล้วก็หลักหน่วยก็คือ โอ้หลักสิบนะคะหลักสิบก็คือเซ
หลักสิบ แซ
นะคะเซ นะคะเซ
งั้นเราลองทวนอีกทีได้ไหมคะจาก10ขึ้นไปดีกว่า
โอ้ก็ได้ค่ะนะคะ
10
เซ
แซ
ยา
ร้อยนะคะ พัน
ทาว
เต้าแลบลิ้นนะคะ
ค่ะ
เต้า หมื่น
แล้วก็เต้ง
เต้ง
เต้งแลบลิ้นนะคะ
เต้งก็แลบลิ้นเหมือนกันนะคะแสน
ทำไมถึงพูดแค่ หลักแสน เพราะว่าที่พม่าเนี่ย เราไม่ค่อยได้ใช้หลักล้าน
อ๋อค่ะ
มีไหมมีค่ะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กัน แม้แต่1 ล้านเราก็บอกว่า10 แสนค่ะ นะคะแสเต นะคะ
แสเต้ง
ใช่ค่ะ10 แสนนะคะเราไม่ได้บอกว่า1
โอ้
ล้านนะคะ
ครับ พอเรารู้ราคาแล้วเราก็ต้องยื่นตังค์ให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดีมาบา
นี่ครับนี่ครับ ก็ยื่นเงิน นะคะพร้อมกับพูดว่า
ครับผม ดีมาบา
ดีมา บา
ครับผม
อันนี้ค่ะ
อันนี้ครับ
นะอันนี้ครับอะไรพวกนี้
อันนี้ครับ
ค่ะ นะคะဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
နောက်လဲကြွပါနော်
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ คุณผู้ฟังคะแล้วสำหรับวันนี้เราก็มี คุณผู้ฟังที่สนใจภาษาพม่าของเราเขียนไปรษณียบัตรเข้ามานะคุณอังคารบุญใหญ่จากโรงเรียนรุ่งอรุณวิทยาอำเภอปากช่องนะคะเขียนมาถามว่า วิทยุศึกษาภาษาพม่าพูดว่าอย่างไรคะ
မြန်မာဘာသာရေဒီယိုသင်ခန်းစာသင်ခန်းစာอีกทีนะคะမြန်မာဘာသာရေဒီယိုသင်ခန်းစာอันนี้ก็
จำได้
ค่ะ
จำได้แล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นรายการวิทยุสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกล่าว ควินพิวบาเนาะสยามามิมิเอโกเอาอาว
ခွင့်ပြုပါရှင်။
ခွင့်ပြုပါခင်ဗျာ။
สถานีวิท